เรามาทุ่งคำน้ำแซ่บนะคะ นี่แล้วก็เดินมาเลย แล้วก็เดินเดินเดินมา นี่นะคะ แล้วก็บอกแม่ทำไมคนเยอะจัง
เยอะซะเหลือเกิน
เนียนแล้ว นี่เดินมาหาของเล่น
อีหลี
ของกินนะคะ เดินมาเดินมาเห็นแต่คนโคตรเยอะ เห็นแต่ลูกบอก ไม่รู้จะว่าเล่นอะไร ไปเข้าผีก่อนแรก อย่างแรก แล้วก็เห็นผี โอ้ย นี่ ต่อคิวโคตรยาว โคตรน่ากลัว นี่แล้วก็ รอกว่าจะเสร็จก็ช้าช้า นี่ เข้ามาแล้วนะคะ แบบมืดอะมืดอะถ้าเห็นคนเราวิ่งไปเลย
คนที่ไหนล่ะมันมีแต่ผีนี่อยู่ในนั้น
ไม่มันมีแต่คนปลอมตัวเป็นผีนะคะ
ใช่
นี่แล้วก็เดินมาเลยพี่เขาออกไป นี่แล้วก็วิ่งเร็วเลยนะคะ <laughs> วิ่งแบบวิ่งฮือจือ ชัววิ่งจัว แล้วก็มารับขนม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเข้ามาตอบคำถามกัน ตอบคำถามนะคะ อย่างแรกก็
ตอบคำถามว่าเอิ่มของขวัญวันเด็กนะคะ
คำขวัญวันเด็กค่ะ
ใช่
คำขวัญว่าอะไร
รักชาติไทยใส่ใจโลก
ใส่ใจโลก
มาจับฉลากว่าจะได้ของกิน เท่าไหร่ นี่ก็จะเปิดกัน ได้สี่โชกุนก็ได้สี่
รู้ใช่ไหม
อ่า รอรับขนม
อ่ะ
ป้องกันประเทศชาติ
โอ้
สุดยอดอ้าวขอรางวัลเออ
โรงเรียนไหนนี่อยู่โรงเรียนไหนลูกโรงเรียนไหน อยู่โรงเรียนไหนครับ โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนเซนต์เมรีครับ
โอเซนเนอรี่นะครับโอเคเอารับรางวัลรับรางวัลนะครับ
โอ้ โอเค อ่ะหนูหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
พยาบาลค่ะ
อ่ะเป็นพยาบาลเป็นพยาบาลอันนี้
อืม เอ๊ะทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลลูก
เพราะตังค์ได้เยอะค่ะ พอรักษาคนไข้ได้เยอะค่ะ
รักษาคนไข้ได้เยอะสุดยอดขอรางวัลครับขอรางวัลนะครับอ้าว
โอ้ มาของรางวัลอ่ะต่อไปหนูแนะนำตัวนี่หนูชื่ออะไรน้องอะไรคะ
สาวสวยคนสุดท้ายครับ
กินแล้วก็ต่อแถวกินขนมนะคะ กินขนมตะวัน สิบบาท
ไปด้วยต่อแถวไปด้วยยาวมาก
ใช่
แล้ว
กว่าจะ
คือแบบ
เดินไปไหน
ถึง
คือแบบยาวมากเลยเอ้ยยาวยาวยาวลืมลืมลืม
อันนี้ นี่แล้วก็จะเดินไปเล่นของอันนั้นที่มันกระโดดทีนี้ก็ไปเซ็นทรัลถ่ายรูปนะคะ
ที ใช่เลย
นี่อันนี้ด่านที่สามก็คือตัดลูกบอลแค่เดียวให้ได้
สาม ใช่
ตัดโคตรยาก
เยอะ
นี่ก็มาถ่ายถ่ายถ่ายทีละคน นี่ตักและสีม่วงนะคะ แล้วก็แล้วเขาก็จุดให้นะคะ นี่ แล้วก็มาทำด่านอันนี้นะคะ เตะลูกบอลเกือบโดนเนี่ย แล้วก็มาต่อรูปปลาที่แรกต่อไม่ได้ก็มาต่อรูปอื่นนี้ก็มา เชิญรูปเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพปลา แต่ว่ามันทำยากยากก็เลยเปลี่ยนรูปกลายเป็นรูปอันอื่น ก็ทำรูปอะไรเนี่ย อันนี้รูปอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทางซ้าย นี่ก็มาถ่าย
ใช่
นี่แล้วก็มาอยู่ที่ที่นี่นะคะ แล้วก็ทำบัตรครบทีนี้ก็มารับของขวัญใหญ่ก็คือได้รถเดี๋ยวกันมันคือรถสิงโตแล้วก็มากินไก่ เค เอฟ ซี กันนะคะ นี่แล้วก็กินไอติม กินไก่ เค เอฟ ซี เสร็จปากเปื้อนมาก นี่แล้วก็กินกินกินโคตรอร่อย นี่เรากินแบบ อร่อย นี่โคตรอร่อยนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด นี่ขนมที่ได้ของเล่นที่ได้นะคะ ได้สติกเกอร์ด้วย
ใช
นี่ แล้วก็มาทาสีนะคะ
่
เดินไปเลย แล้วก็เล่นเอิม
เล่นโกคาร์ทครับเล่นโกคาร์ท
ใช่แล้วเขาเล่นนะ แต่ว่าเราไม่เล่น อันนี้เราก็จะระบายสีแบบมั่วๆแบบนี้นะคะ
ไปสี
ระบายสีอะไรก็ได้ระบายมั่วๆเลย ตรงนี้เขาก็เล่นนะคะ
ใช่
ชื่อตัวเองอะระบายยังไงก็ได้ที่มันแบบสวยอะเดินไปรอบๆนะคะ เห็นเขาเล่นแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีให้สองคนเขาอะเล่นอะ
ไปไหนต่อ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็กลับเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ไปรับของขวัญยิ่งใหญ่ประเทศไทย แล้วก็มาติดแต้มนะคะ เหลือด่าน
บอล
สุดท้ายก็คือ รับรางวัลเอิ่มอันยิ่งใหญ่นะคะ นี่แล้วก็ถ่าย นี่มาถึงแล้ว มาจับฉลากกัน ว่าจะได้อะไรนะคะ แล้วก็เอามือจกไปเลย เราอยากได้เอิ่ม ของเล่นที่ไม่ใช่ของผู้ชายนะคะ แต่ว่าได้ของผู้ชายเฉย มันมีจักรยานด้วยนะคะ จักรยานก็คือแบบ อันแบบโชคดีอะ เราได้สิงโตนี่
ใช่
แล้วก็ไปเล่นบ้านลุมนะคะ
บ้านบอล
ใช่ บ้านลุมหรือบ้านบอลก็ได้ เล่นพ่อแม่ลูกด้วย เข้าไปในนั้น เอาลูกบอลเข้าไปในนั้น แล้วก็มายิ้มนะคะ ไปยิ้มกันต่อ แล้วทีนี้ก็มาระบายสีนะคะ นี่ แล้วก็ไปรับของกินนะคะ มีไอติม ไอติมไม่ได้กินเลย
ครับ
แล้วก็
ผมไม่ได้กินเดียว
แล้วก็มีไก่ป๊อปนะคะ แล้วนี่ไก่ป๊อปน่ากิน แล้วก็มี เอิ่ม อะไรนะ สีส้มๆอะค่ะ
ปูอัดเหรอ
แมนแล้ว มีไอศครีมนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่กับองุ่น นี่ โคตรอร่อย นี่นี่นี่ กินแบบจุกๆไปเลย เราเอาซอสมะเขือเทศกินกับไก่ป๊อปนะคะ โคตรอร่อย ไปให้พ่อโคตรเยอะ